ขอความสงบร่มเย็นจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูดในหัวข้อว่า อยู่ให้เหมือนลิ้นงูในปากงู เราอยู่ในโลกที่วุ่นวาย อยู่อย่างไรอย่าให้มีความทุกข์ อย่าให้เป็นปัญหา ต้องอยู่ให้เหมือนลิ้นงูที่อยู่ในปากงู ตัวของงู ในภาษาธรรมะ หมายถึงโลก โลกนี้เปรียบเหมือนกับ ตัวของงูขนาดใหญ่ เขี้ยวของงูในภาษาธรรมะ ก็หมายถึงเขี้ยวของโลก ก็คือโลกธรรมแปด ลาภ ยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ นี่เรียกว่าโลกธรรม ซึ่งเปรียบเหมือนกับเขี้ยวของงู ทีนี้ลิ้นของงู ในภาษาธรรมะนั่นคืออะไร ก็คือจิตใจที่สงบ จิตใจที่ปกติ จิตใจที่เยือกเย็น จิตใจที่อิสระ ไม่มีทั้งดีใจไม่มีทั้ง เสียใจ หรือที่เรียกว่า พระนิพพาน ซึ่งเป็น หัวใจของพุทธศาสนา ทีนี้ถ้าหากว่า ลาภ ยศสรรเสริญสุข หรือเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาทุกข์ อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมา ถ้าว่าเราไม่มีตาที่สามคือตาปัญญา ก็จะไปหลงเพลินดีใจเมื่อได้มา ไปหลงเพลินเสียใจเมื่อเสียไป ความทุกข์ ความวุ่นวาย ความสับสนก็เกิดขึ้น นั่นแหละเรียกว่า โดนเขี้ยวงูมันขบกัดเอาแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่า ลาภยศสรรเสริญสุข หรือว่าเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ก็ให้มีตาที่สาม ก็คือตาปัญญารู้เท่ารู้ทัน ไม่ไปหลงเพลินดีใจเมื่อได้มา ไม่ไปหลงเพลินเสียใจเมื่อเสียไป ได้มาก็ ใช้ไปตามหน้าที่แต่จิตใจไม่ยึดถือเป็นทุกข์ เสียไปก็แก้ไขไปตามหน้าที่ แต่จิตใจไม่ยึดถือให้เป็นทุกข์ ฉะนั้นท่านจึง กล่าวว่า อยู่ให้เหมือนลิ้นงูที่อยู่ในปากงู เราอยู่ในโลก โดนที่ไม่โดนเขี้ยวของโลก สังคมวุ่นวาย แต่จิตใจเย็นไม่มีความทุกข์ การพูดธรรมะก็คงใช้เวลา สั้นๆเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความ สงบร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่าน ตลอดกาลนานเทอญ